Ghost มิติคู่ขนาน ภูมิใจนำเสนอ เรื่องเล่า ศาลาเปลี่ยว ต่อจากที่นายทองคำได้ย้ายถิ่นฐานหนีจากน้าอั้นมา ซึ่งในตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ และแล้วก็ไม่ได้กลับไปที่แห่งนั้นอีกเลย ปัจจุบันพวกเราทั้งสามยาย พี่สอนและผมทองคำได้มาตั้งถิ่นฐานที่พระนครศรีอยุธยา เมื่อโรงเรียนหยุด ผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่วัดนกกระจาบ ตำบลบางบานครับน้าทิมแกจะไปหาพระอาจารย์ของแก ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดแห่งนี้ เพื่อจะมาเอาของดี เมื่อยายผมรู้ว่าแกจะมา เลยฝากตัวผมมาด้วย เพื่อขอให้น้าทิมพากราบท่าน เพื่อขอของดีให้ผมบ้าง เพื่อสำหรับป้องกันตัว เพราะเกิดเป็นลูกผู้ชายจำเป็นต้องมีของดีไว้ประจำตัวบ้าง มิเสียแรงเกิดเป็นคนเมืองหลวงเก่า เมืองซึ่งเต็มไปด้วยคนดีมีวิชา ถ้ามีไว้บ้างก็คงจะอุ่นใจได้ไม่น้อย ท่านอาจารย์เป็นคนรูปร่างผอม ผิวเนื้อสองสี มีสง่าราศีน่าเคารพบูชามากครับ มีอารมณ์เยือกเย็น พูดน้อย ชอบมองผู้ไปหาอย่างเงียบๆ และพิจารณาอย่างลึกๆ ท่านยิ้มอย่างขรึมๆ เราค้างที่วัด2 คืน เพราะต้องรอของที่ท่านจะให้ของรุ่นนั้น ซึ่งท่านจะต้องทำอีก เพื่อน้าทิมและผมครับ รุ่งขึ้นวันที่3กว่าจะกลับได้ก็ร่วมบ่าย ผมได้เชือกคาดเอวกันอสรพิษ และเขี้ยวงาทั่วไป ส่วนน้าทิมได้ตะกรุดอะไรของแกไม่ทราบ พวกเราจัดการล่ำลาแล้วก็ออกเดินทางกันครับ หน้านี้แล้งจัด ลำน้ำย่านนั้นแห้งขอด ผู้คนข้ามฟากไม่ต้องอาศัยเรือ เดินข้ามกันในลำน้ำอย่างสบาย มีทางน้ำไหลเป็นสายๆ พื้นท้องน้ำเป็นทรายละเอียด ทางน้ำไหลนั้นอย่างลึกแค่เข่า โดยมากมักจะเพียงท่วมหลังเท้าเท่านั้น เวลาร้อนจัดจะอาบน้ำบ้าง ตรงไหนตื้นน้ำก็ร้อนดังน้ำต้ม ต้องบุกไปหาน้ำลึก ที่พอจะนั่งลงพอน้ำท่วมแค่ตัก แล้วใช้มือวัก หรือขันตัก เราสองคนเดินลงน้ำที่ร้อนจัด แล้วมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง ขึ้นทางคลองแล้วออกสู่ทุ่งอีกที ซึ่งตอนนั้น แดดยังจ้าไม่ลดลงเลยครับ เรามุ่งหน้าตัดทุ่งตรงทิศพระนครศรีอยุธยา เพื่อสู่ตำบลหัวดุม แล้วลงเรืออีกทอดหนึ่ง เบื้องหน้าเราเห็นทิวไม้เขียวแก่อยู่ขอบฟ้า และนั่นก็หมายถึงครึ่งทางเท่านั้น จะต้องเลยทิวไม้นั่นไปอีกครึ่ง กว่าจะเข้าเขตหัวดุม น่าท้อแท้ในความไกล และกลางแดดจ้าแทบจะกินเนื้อ เมื่อขามาก็นำทางมาทางนี้ พอขากลับรู้สึกถอนระอา เราสองคนบุกบั่นมาด้วยความอ่อนเพลีย ในที่สุดก็มาถึงดงไม้เขียวที่เห็นแต่แรกออกเดิน ผมขอร้องให้น้าทิมหยุดพักที่นั่นก่อนชั่วคราวครับ พอแก้ความอ่อนเพลีย ที่ตรงนั้นมีวัดร้างอยู่วัดหนึ่งหักพังจนเกือบไม่มีซาก พงไม้รกครึ้ม ตัวโบสถ์พังเค เหลือกำแพงผนังโบสถ์ที่พังไปบ้างอยู่สองด้าน องค์พระประธานนั่งอยู่กลางแจ้ง เรากลัวแดดอาศัยเงาไม้ใหญ่พักกายค่อนข้างนาน ต่อตะวันบ่ายแดดอ่อนจึงออกเดิน เหลียวดูบ้านกลุ่มบางบานอยู่เบื้องหลังไกลลิบ เดินอย่างสบาย สายลมเย็น และมาค่ำเอาค่อนทาง พระอาทิตย์ลับดวง อากาศค่อยเย็นเข้า มีความชื่นบานมาลบล้างความเหี้ยมของแดด น้าทิมมีสีหน้าสงสารผม อุตส่าห์เดินทางไกลแสนไกลเท่าผู้ใหญ่ เบื้องหน้าเราอีกครึ่งเส้น มีศาลาใหญ่ฝาโล่งครับ ซึ่งเป็นที่สำหรับพักคนเดินทาง ความเก่าศาลานี้ประมาณไม่ถูก อาจจะหลายสิบปี เราหารือกันว่า จะนอนพักกันที่ศาลานี้จะดีหรือไม่ ถ้าจะไปอีกก็ไกลกว่าจะถึงหัวดุม สำร้ายค่ำคืนนี้เราจะเอาเรือที่ไหนต่อไป ชาวบ้านนั้นไม่มีใครเดินทางกลางคืนด้วยเรือ เราก็ต้องไปนั่งหลับอยู่ริมตลิ่งนั้นเอง ถ้านอนที่ศาลานี้ยังมีพื้นไม้กระดานให้นอน ดีกว่าจะไปนอนกลางคืนที่หัวดุม พอเช้าขึ้นเราก็ออกเดินสะดวกดีทุกประการ พอเดินมาถึงศาลาก็มืดค่ำ ต่างตกลงใจนอนค้างคืนที่นั่น ศาลาใหญ่นี้โป่งไม่มีฝา เป็นศาลายกพื้นสูงมากครับ เห็นทีว่าจุดหมายผู้สร้างให้เป็นฐานนั้น จะมีที่ให้ผู้สัญจรผูกม้าผูกโคใต้ถุนศาลาได้สบาย น้าทิมไต่บันไดขึ้นไปก่อน ผมไต่ตามหลัง พื้นกระดานศาลาปูไว้ทีๆห่างๆ ไม่เรียบร้อย บางแห่งก็โหว่หายไป หลังคาบางตอนของกระเบื้องผุแตกหลุดมองโปร่งถึงฟ้า ร่างกายเหนียวเหงื่อมาทั้งวันเพราะไม่ได้อาบน้ำ น้าทิมรีบดื่มน้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมมาด้วยความกระหาย ซึ่งยังพอเหลือจากการเดินทาง กินไปเหลียวดูไปรอบด้าน มันช่างเงียบเหงาเหลือกำลัง มีแต่ท้องทุ่งในความมืด จะหาสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ยังลำบากครับ เห็นจะมีอยู่เพียงน้าทิมกับผมเท่านั้น เรานั่งกันอยู่ประเดี๋ยว เดือนก็โผล่ขึ้นขอบทุ่ง สาดแสงระยิบระยับจากทิวไม้ มองภาพของท้องทุ่งได้ชัดตา ศาลานี้แม้จะไม่มีฝามืดทึบก็ตาม แต่ก็น่ากลัวตามสภาพของมัน ผมนั่งไม่ห่างจากน้าทิมเลย แงนดูเพดานศาลามืดทึม เฉพาะตรงกระเบื้องหลุดเท่านั้นพอมีแสงสว่าง นึกนึกดูมันก็น่ากลัวผีประจำท้องทุ่งเหมือนกันนะครับ ของที่ผมได้มาจากพระ ก็มีเพียงป้องกันเขี้ยวงาหาได้ป้องกันผีไม่ แต่ตะกรุดน้าทิมจะป้องกันอะไรบ้างผมไม่ทราบ
แม่ ถ้าเอ็งไม่บอกให้เอากระบอกน้ำมาด้วยก็อดเลยนะ น้าลืมแล้วสิ ฉันไม่เตือนก็อดเท่านั้น ถ้าลืมน้ำมันต้องไปให้ถึงหัวดุม
ผมร้องขัด เพราะท้อทางเดิน พลางแหงนดูเพดานศาลาไปรอบๆ
แหม ศาลานี้ฉันนอนคนเดียวเห็นจะนอนไม่ได้ น่ากลัวจัง ทำไมวะ มันจะมีอะไร ขานอนมาหมดแล้ว
น้าทิมหัวเราะขบขันความกลัวของผม แล้วเราก็ต่างคนต่างนิ่งงันไป มันก็เกิดความเงียบดังเดิม นานๆจะมีเสียงวัวบ้านไกลร้องบ้าง และสุนัขก็เห่าหอนตามลม ผมเอนกายลงนอนข้างๆน้าทิม รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายตัว เพราะตัวเหนียว นอนไปตามมีตามได้ เราทั้งสองเคลิ้มเคลิ้มจวนจะหลับ เนื่องจากทรมานร่างกายกันมา แม้แต่นอนกลางดินก็จะหลับได้แน่ๆครับ ดูเหมือนเสียงจะมีคนมา น้าทิมกับผมสะดุ้งจากเคลิ้มพร้อมๆกัน โงหัวขึ้นไปดูข้างล่างเดือนสว่างมองเห็นได้ทั่ว เป็นความจริง มีคนมาแท้ๆไม่ใช่หูแว่ว เป็นคนคนเดียวเดินทางมา และหยุดยืนตัดสินใจว่าจะพักหรือไม่พัก ลังเลอยู่ข้างล่างสักครู่หนึ่งจึงก้าวขึ้นบันไดมา พอขึ้นมาแล้ว เขาก็รู้ว่ามีคนพักอยู่ก่อนแล้ว คือน้าทิมกับผม เขาหันมาดูเราอยู่หน่อยหนึ่ง แต่มันมืดมากไม่รู้ว่าเป็นใคร เพียงแต่รู้ว่าศาลานี้มีคน เขาเดินเบาๆไปอีกมุมหนึ่งของศาลาอย่างเงียบๆ ศาลาพักสาธารณะเช่นนี้ทุกคนมีสิทธิ์ จึงไม่มีใครจะทักใคร ต่างคนต่างพักตามใจชอบ ผมรู้สึกว่าน้าทิมจะระแวงไอ้หมอนั่นไปทางคนร้ายมากกว่านะครับ พอหมอนั่นขึ้นมาบนศาลา น้าทิมก็ลุกขึ้นคุมเชิงทีเดียว จะมัวนอนหลับไหล ประเดี๋ยวก็ย่องมาหยิบอะไรไปหมด หรือว่าศาลานี้เป็นที่หากินของคนพวกนี้ ใครเดินผ่านมาก็นอนพัก และผู้ที่มานอนพัก ก็ล้วนแต่อ่อนแรงมาทั้งนั้น อย่าว่าแต่หยิบของนอกกายเลย แม้แต่กางเกงที่นุ่งอยู่ก็อาจจะถูกถอดหายไปก็ได้ครับ คนคนนั้นหันข้างให้เรา เบิ่งหน้าดูไปข้างทุ่ง ไม่เอาใจใส่กับเราเลย อย่างนี้นอกจากจะกลัวผีแล้ว ยังกลัวโจรผู้ร้ายอีก ถ้าซวยจริงๆ จะเรียกใครช่วยได้หล่ะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งโล่งกับป่าไม้ เวลาล่วงเลยไปหลายนาทีเราต้องนั่งคุมเชิงอยู่ แม้แสนจะง่วงหลับตาลงไม่ได้ แต่ในครู่นั้น ใจเราค่อยยังชั่วขึ้น เพราะมีเสียงคนอีกข้างล่างมา พอจะมีเพื่อนพึ่งพากัน มีให้การโจรกรรมเกิดขึ้นง่ายๆ ผมมองลงไปข้างล่าง ทางเกวียนสายยาวขาวโพลนในแสงเดือน ร่างของใครยืนอยู่นิ่ง หันหน้ามองขึ้นมาทางศาลาอย่างลังเล คล้ายๆกับคนแรก และสองสามอึดใจนั้นเอง เขาคงตัดสินใจแน่แล้ว ไต่บันไดขึ้นมาบนศาลา กรอกหน้าดูทั่วๆแล้วเดินพ้นบันไดมา
ทิดสนหรือนั่น
ผมประหลาดใจนัก บนศาลานี้มืด เรามองหน้ากันก็แค่เห็นภาพดำๆ ทำไมมันมองหน้ากันและจำกันได้ ถ้ามันจะนัดกันไว้ก่อนเสียแน่แล้ว เราสองคนถ้าจะแย่ หากมันเป็นผู้ร้ายมันก็รับมือน้าทิมอยู่ ตัวผมเป็นเด็กจะช่วยอะไรได้ รั้งแต่มันจะกวาดตกใต้ถุนไปก็เท่านั้น
นั่นทิดก่อนหรือ เออ จะไปไหนมาล่ะเนี่ย ไปเมือง บะ ฉันก็จะไปเมืองเหมือนกัน
แล้วทั้งเก่าและใหม่ก็นั่งรวมคุยกันอย่างไม่เอาใจใส่เราทั้งคู่ ถามทุกสุขกันและกัน การแสดงตัวของเขาทั้งสอง ก็เป็นคนเดินทางธรรมดา จากการโต้ตอบเขาจะเข้าไปในเมือง และก็เช่นเดียวกับเราก็จะเข้าไปในเมือง พวกเราสงสัยว่ามันต้องแอบเห็นเรามาพักที่นี่ แล้วมันทยอยพากันมาทีละคน ดูท่าทีจะเล่นงานเราได้หรือไม่ได้ หรือรอให้พวกเราหลับน้าทิมใจตรงกับผมแน่ แกคลำหาอะไรในย่าม ของที่หยิบออกมานั้นคือมีดซุย ชั้นแรกเห็นคนเดียวจะสู้ด้วยมือเปล่า พอเห็นสองคนจึงหยิบมีดออกมา ในเวลาชั่วครู่กับมีเสียงคนเดินมาอีก ผมกับน้าทิมก็มองเหมือนเดิม และกิริยาอย่างเดียวกันกับสองคนแรก เจ้าคนใหม่นี้นุ่งสโลงตัวเดียวไม่มีอะไรอื่นอีกเลย ช่างเจ้ากรรมจริงๆพ่อคุณเอ๋ย ทั้งเก่าและใหม่มานั่งถามกัน แบบเดียวกันกับสองคนแรก ว่าจะไปเมืองเช่นกัน สโลงตัวเดียวนั่นนะหรือจะไปเมือง สามคนคุยกันไม่เคยเหลียวมองทางเราเลย มันตั้งวงคุยสามเหลี่ยมหน้าจั่ว
แม่ไอ้ทิศ เมื่อวานซืนข้าคิดว่าผีเล่นงานข้าเข้าแล้ว แต่ลงท้ายกลายเป็นแมวไป ทำไมล่ะ ตาฝาดไปนะสิ ตอนพลบค่ำเมื่อวานนี้แหละ ข้าลงจากบ้านไปห้างเฝ้าควาย เจ้าแมวเปรตมันหมอบอยู่ข้างทางนะสิ พอเดินไปถึงตัวมัน มันก็โดดผ่านหน้าไป ดูเห็นเป็นม้าดำวิ่งผ่านหน้า แม่เว้ย ตกใจจนยืนตัวแข็ง
มันเล่าจบแล้วหัวเราะตัวเอง แล้วอีกสองคนก็เลยหัวเราะตามไปด้วยอย่างสนุก
ขานั้นซี่ถูกจังๆ ให้ตายสิ พูดแล้วก็ขนลุก ผ่าสิ ถ้าไม่ใช่ขาแล้วก็จับไข้หัวโกรธเลยนะ โดนเข้าจริงๆหรือ เออ จริงสิ ให้กูตายสิเอา ข้าเห็นจนติดตาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ วันนั้นก็เดือนหงายอย่างนี้แหละ วันนั้นไปทำธุระบ้านหัวตะพาน พบเกวียนผ่านมา เกวียนอะไรวะกลางคืน ไม่รู้สิ กูก็ไม่เห็นมีอะไรบรรทุกมาในเกวียนเลยนะ แต่ก็ไม่ได้เอาใจใส่ด้วยหรอก จะขอแต่โดยสารมันมาทางนี้เท่านั้น พอถามคนขับมันก็บอกว่าจะมาทางเดียวกัน เหมาะเลยข้าเลยขอนั่งมาด้วย แต่คนขับมันแปลกๆนะ หน้าร้อนอย่างนี้ มันนั่งห่มผ้าฝ้ายและคลุมหัว กูแทบจะเป็นลมตายแทนมันเลย ไม่มีทีท่าว่ามันจะป่วยด้วยนะ กูนั่งมาผ่านหมู่บ้าน หมาพากันเห่าหอนเสียงหลง พอเกวียนผ่านหมู่บ้านมาแล้ว หมาที่หอนใกล้ๆก็กลับตามหลังมานะสิ ไอ้คนขับที่ห่มผ้ามันก็บอกว่า หมามันเห็นผีถึงหอนรู้ไหมล่ะ กูสะดุ้งเลยนะ หันดูมัน นึกในใจว่าผีท้องทุ่งหรือผีอะไรกัน กูเลยถามว่ามีผีที่ไหน มีแต่เรานั่งเกวียนมา มันหัวเราะ กูเลยนิ่ง กูอยากจะเตะเสียเต็มประดา มันกวนเอาการ พอมันหยุดหัวเราะ ให้กูตายไปเดี๋ยวนี้เลย ตัวมันสูงขึ้นผิดธรรมดา มันเป็นผีจริงๆ ตัวมันสูงเท่าต้นตาล กูตัวแข็ง ไอ้เปรตนั่นมันทำอะไรกู มันหันหลังเดินเข้าดงไม้ไป กูไม่ไหวแล้ว โดดจากเกวียนได้ก็วิ่งเสียลมออกหู
พอจบคำเล่าของเจ้าสองคนนั้นก็หัวเราะ ผมฟังอยู่ห่างๆ ชักเปลี่ยนใจหวาดระแวงการเป็นผู้ร้ายของเจ้าสามคนนั้น กลับมาสนใจฟังเรื่องผีและชักกลัวตามที่มันเล่า แม้แต่มันเล่าเป็นสนุกสนุกแต่ก็น่ากลัว เพราะเรากำลังอยู่ที่ศาลาเปลี่ยวกลางคืน มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งกว้างสงัดเงียบ แม้แต่ความเพลียก็หายไปพร้อมกับความหลอน พวกมันทำเสียงมาหอนสลับกันไป มันช่างทำให้เหมือนราวกับเราได้ยินหมาหอนจริงๆ มันช่างเยือกเย็นถึงกับขนหัวลุก น้าทิมกระซิบผมเบาๆ แต่มันจะทำอย่างนี้ทำไม ถ้าเราหนีไป มันจะได้อะไรจากเรา พวกมันหยุดการแสดงและหยุดพูดไปนาน แต่ไม่นานนัก เจ้าคนที่นุ่งสโลงผืนเดียวลุกขึ้นยืน และร้องว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าผีมาอย่างนี้เองจะว่าอย่างไร
ร้องกันที่มันพูด มันชูมือขึ้น โอ้ย คุณพระช่วย นั่นมันอะไรกัน มือที่มันชูนั้นโตใหญ่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ มือมันยาวจนทะลุหลังคาของศาลา ผมใจหายวูบน้าทิมผงะมาติดผม สายตาของผมจ้องไม่กระพริบเหมือนดังถูกมน เราผิดท่าเสียแล้ว พวกเขาสามคนนั้นเป็นใคร มันหัวเราะกันอย่างชอบใจ สองคนนั้นที่นั่งดูอยู่พูดพร้อมกันว่า
น่ากลัวจะตาย ทำออกมาได้
คนมือโตทำท่าจะคว้าไอ้สองคน ไอ้สองคนทำลุกหนีร้องอย่างโกรธโกรธ พูดแล้วมันก็โดดลงจากศาลาซึ่งสูงมาก มันก็ออกวิ่งหนี ไอ้มือโตไล่ตาม พ่อแม่ทั้งหลายผมจำติดตาเหลือจะทนแล้ว ตัวผมสั่นดังจะเป็นไข้ และกอดน้าทิมแน่น คนที่ลุกหนีนั้น ร่างกายมันสูงใหญ่เกือบเท่าศาลา พวกมันหนีและไล่กัน วิ่งหนีไปร้องไป ไอ้มือโตก็ไล่ไป พลางหัวเราะอย่างสนุกสนาน และแล้วก็วิ่งหายไปในท่ามกลางแสงจันทร์ น้าทิมหยิบเป้ได้ แล้วฉุดมือผมวิ่งลงบันไดศาลา พอถึงพื้นดินก็วิ่งกันเหยียดไปตามทางเกวียน แม้น้าทิมจะเป็นผู้ใหญ่กว่าก็วิ่งทัน ผมวิ่งไปเหลียวหน้าเหลียวหลังไม่หยุดกันเลยครับไม่นานพวกเราก็มาถึงริมน้ำหัวดุมได้เร็วเกินคาด มีบ้านหนึ่งยังจุดไฟสว่างอยู่ และได้เข้าอาศัยเขา เล่าเรื่องให้เขาฟังทั้งที่ยังตัวสั่นเทา เจ้าของบ้านรับเราเข้าอาศัย แล้วรีบปิดประตูบ้าน เพราะเกิดกลัวผีตามมาบ้านเขาด้วยเช่นกัน ผมกับน้าทิมนอนไม่หลับ ทนตาแข็งอยู่ตลอดทั้งคืนเช้าขึ้นก็ร่ำลาเจ้าของบ้าน ขอบบุญขอบคุณเขา แล้วลงเรือกลับบ้านกันในที่สุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ